ส่องสตอรี่ชีวิตแอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ค่ะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับ Miss Universe Thailand 2022 ผู้ที่ได้รับมงในครั้งนี้ได้แก่ สาวแอน แอนนา เสืองามเอี่ยมค่ะ ซึ่งเธอก็แนะนำตัวในรอบแบบว่า keyword ว่าการมาประกวดครั้งนี้ทำให้เธอเข้าใจคำว่าเสือที่อยู่ในนามสกุลของตัวเองว่า เสือที่ไม่ใช่แค่ผู้ล่า ล่าความฝัน แต่เป็นเสือที่เป็นนักสู้ สู้กับความไม่เท่าเทียมที่เลือกไม่ได้ และสู้ให้แอนนามาอยู่ตรงนี้ บนเวที Miss Universe Thailand ได้ วันนี้นะคะเราก็เลยไม่พลาดค่ะ จะพาทุกคนมาทำความรู้จักประวัติของเธอมากขึ้นกัน โดยสาวแอนนาเองเกิดวันที่ 10 พฤศจิกายน 2541 ค่ะ ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นชาวกรุงเทพมหานคร คุณทวดเองก็เป็นแม่ชี ให้ไปอยู่ที่วัดตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ชั้นป.3 จนจบป.ตรีมาเธอเองเนี่ยก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ในคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับ1 ทุนเรียนดี 4 ปี แถมเธอมีดีกรีเป็นถึงดาวคณะอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าใช้แววความสวยและความฮอตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกันเลยทีเดียว ในส่วนชีวิตวัยเด็กของเธอนั้นเธอก็เล่าว่า เธอเติบโตมาจากกองขยะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นพนักงานเก็บขยะ แม่เป็นพนักงานกวาดขยะ เธอไม่เคยได้ไปเที่ยวแบบคนอื่นเลย ของเล่นที่ได้เล่นก็คือขยะที่พ่อเก็บมาซ่อมให้ แต่เธอเนี่ยก็เป็นยอดนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่เคยนำจุดตรงนี้มาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเลย ทำให้เธอได้ฉายานางงามจากกองขยะนั่นเองค่ะ สำหรับเจ้าตัวแล้วเคยประกวดนางสาวไทยปี 2563 และเป็นเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ 2 นางสาวถิ่นไทยงาม ปี 2563 มีดีกรีเป็นถึง Miss Mobile Thailand 2018 อีกด้วย นักแสดงช่อง 7 และก็กลับมาสู่เส้นทางนางงามอีกครั้ง จนได้เป็น Miss Universe Thailand 2022 ค่ะ แหมต้องบอกว่าชีวิตของเธอไม่ธรรมดา และเหมาะสมกับตำแหน่งที่ควรจะได้รับ เพราะการต่อสู้นี้เต็มไปด้วยคุณภาพที่เธอเองก็สมควรได้รับเช่นเดียวกัน ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ